สำหรับน้องที่ไม่รู้ว่าระบบของสวนเป็นไงเดี๋ยวพี่อธิบายให้คร่าวๆก่อนแล้วกันคืออย่างนี้ เออจสวนมันจะแบ่งเป็นค่ายคือพี่สอบประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบอบรมรมอันนี้ค่อนข้างเข้มพอสมควรนี่ก็เป็นสวนหนึ่งเนาะ มันก็ต้องมีข้อสอบคัดเข้าใช่ไหม เอจริงๆก็มีต้องอีกก่อนก่อนสวนรอบนึงนะพี่พี่เรียกว่า พี สอนแล้วกัน เนาะมันคือข้อสอบที่น้องสอบนั่นแหละ เพื่อ เข้ามาสวนค่ายหนึ่ง แล้วสมมติถ้าน้องไปสอบสวนค่ายหนึ่งได้ไอ้สวนค่ายหนึ่งนี้ก็จะเป็นศูนย์ทั่วประเทศแล้วเนาะสมมติถ้าน้องสอบผ่านชึบ น้องก็จะผ่านเข้าค่ายสวนสอง ซึ่งอันนี้เป็นค่ายเนาะอันนี้เป็นค่ายกฎเกณฑ์ของค่ายนี้ก็ค่อนข้างจะแล้วแต่ศูนย์เนาะ เออมีหลายศูนย์ น้องอยู่แบบ น้องอยู่แบบที่ไหนในประเทศในอยู่ในภูมิภาคไหนของประเทศก็ไป เข้าศูนย์ตามที่ที่น้องอยู่เนาะระบบมันจะเป็นประมาณนี้ พอมีค่ายแล้วเสร็จอะไรไอ้ไอ้เนี้ยคือก้าวที่ค่อนข้างสำคัญแล้ว คือสนสองไป TMO มันคือ เหมือน IMO อ่ะเหมือน IMO ที่พี่พูดพูดไป อันนี้แต่นี่คือระดับนานาชาติ อันนี้คือระดับชาติ TMO เอออันนี้คือระดับชาติละ อันนี้คือระดับชาติ ข้อสอบมันข้อสอบระดับชาติเลย ซึ่งมันจะออกแนว เออเหมือนการแข่งขันจริงมากกว่า คือยังไงการแข่งขันจริงคือเดี๋ยวน้องไอเนี้ยปกติเขาก็จะมีศูนย์หนึ่งจ่ายเป็นเจ้าภาพอะเนาะแล้วก็ ให้น้องไปสอบ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่สอบอย่างเดียวมันจะมีการ เหมือนให้น้องได้ไปเที่ยวด้วยแล้วก็เบื้องหลังก็จะมีอาจารย์แบบช่วย เอ่อตรวจข้อสอบช่วยโคคะแนนกันอะไรแบบนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นเบื้องหลังเยอะกว่าซึ่งมันจะเรียนแบบการสอบจริงมากกว่า โอเคถ้าสมมติถ้าน้องผ่านอันนี้ได้อันนี้มันก็จะ เอ่อถามว่านี่คือเออใช่พี่ลืมบอก สนสองคัดไป TMO ใช่ไหมเขาจะส่งผู้แทนศูนย์ละหกคน เออศูนย์ละหกคน เพราะฉะนั้นก็ถ้าน้องอยู่ในศูนย์ที่มันแข่งขันกันเยอะหน่อยก็ โชคร้ายเพราะว่า <laughs> เออเขาเขาจำกัดไว้ที่ศูนย์ละหกคน เนาะ ไอเดียคือประมาณนี้แหละเขาจะหยิบคนมาแบบหกคนอะ จากแต่ละศูนย์ มันรวมกันทั้งประเทศเพื่อมาแข่งระดับชาติและทีนี้มันจะไม่แบ่งตามศูนย์ละ TMO จะให้รางวัล ก็อย่างที่บอกแหละมันเหมือนการแข่งขันจริงเนาะก็คือมันจะให้รางวัลละเป็นให้เป็นเหรียญให้เป็นกิตติบัตรอะไรพวกนี้ เนาะ แล้วถ้าน้องคะแนนสูงพอโดยทั่วไปเขาไอ้ไอ้คำว่าสูงพอเนี่ยมันจะหมายถึงทองกับเงิน แต่ว่า มันก็แล้วแต่ปีจริงๆเนาะ บางปีมันก็ไม่ใช่อย่างนี้ เออ น้องก็ได้เข้าค่ายระดับที่สูงกว่าทีนี้มันจะเป็นค่ายที่จัดโดยสสวท มีอยู่สองค่ายก็เลยเรียกว่าสสวทหนึ่งทหนึ่งกับสสวทสอง นี่ก็ค่ายเหมือนกัน แต่อันเนี้ยมันจะเป็นของจริงอะ จัดมันอันนี้มันจัดโดยสสวทมีส่วนเดียว จุดประสงค์หลักคือ มันจะเปลี่ยนไปจากจากแบบคัดผู้แทนไป TMO ละ มันจะคัดผู้แทนไป IMO ละ แล้วก็หกคนประเทศไทยก็ประเทศไทยก็จะส่งผู้แทนหกคนไปปีละหกคนไปแข่ง IMO เนาะ Road Map ประมาณนี้ ทีนี้มีอะไรที่น้องต้องรู้เกี่ยวกับ Road Map นี้ คือ น้องอยู่ตรงนี้เนาะ ใช่สอนหนึ่ง น้องเพิ่งผ่านไอ้ข้อสอบเข้าค่ายสวนมาได้ ซึ่งมันมีอะไรที่แบบพี่ว่า แปลกอย่างหนึ่งคืออย่างนี้ พี่รู้สึกว่าเนื้อหามันจะคั่นอะไรประมาณเนี้ย เออ ประมาณนี้ พี่แบ่งเป็นสามเฟสแล้วกัน เพราะว่าแนวข้อแนวโจทย์อะในสามเฟสนี้มันมันค่อนข้างแตกต่างกันอยู่พอสมควร พี่สอนอใช่ไหม มันจะเป็น เออ โจทย์แบบเติมคำตอบเป็นหลักปะ โจทย์เติมคำตอบ เนาะ โจทย์ให้สมการมาน้องก็แก้ไป โจทย์ให้สถานการณ์อะไรบางอย่างมา น้องก็ ตอบตามที่โจทย์ถามอะไรประมาณนี้ ทีนี้พอน้องเริ่มเข้าสู่สวนหนึ่งกับสวนสอง มันจะ โจทย์มันจะเปลี่ยนแนว ซึ่ง มันก็เออเอาจริงมันก็มีส่วนร่วมกับกับพี่สอนอหน่อยเนาะ เออ เติมคำตอบบ้าง โจทย์มันเติมคำตอบบ้าง แล้วก็พิสูจน์บ้าง ไอโจทย์พิสูจน์นี่แหละที่น้องๆจะ ที่น้องๆส่วนใหญ่ที่แบบไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนนะจะจะทำไม่ได้กัน เพราะมันคือการให้เหตุผล น้องเจอโจทย์ข้อหนึ่งน้องให้เหตุผลได้เป็นแบบละล้านวิธีเนาะ คำตอบมีคำตอบเดียวแหละ ถ้าเป็นโจทย์คำเติมคำตอบนะเจอเติมคำตอบบ้างพิสูจน์บ้างเนาะ แล้วทีนี้สวนหนึ่งกับสวนสองไงวงมันก็จะพิสูจน์ ซึ่งโจทย์เปลี่ยนไปเนื้อหาก็เปลี่ยนไปด้วย เพราะฉะนั้นพี่ด้วยความที่มันเป็นโจทย์คือเติมคำตอบนะ กับพิสูจน์บ้างอะพิสูจน์จริงๆพิสูจน์มันก็คือการให้เหตุผลเนาะซึ่งเดี๋ยวน้องก็ได้เรียนในค่าย แต่พี่อยากให้ น้องพี่อยากปลูกฝังการให้เหตุผลน้องโดยการแบบให้น้องเห็นตัวอย่างจากโจทย์จริงมากกว่า โอเค เพราะฉะนั้นไอ้ระหว่าง gap เนี่ยเนื้อหามันก็จะเพิ่ม หมายความว่ายังไงมันหมายความว่ามันจะมีเนื้อหาที่สำคัญ กับเนื้อหาที่ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ โจทย์มันจะออกแนวประมาณว่าแบบถ้าเป็นเนื้อหาสำคัญอะมันจะแฝงในโจทย์มากกว่า พี่พูดตอนนี้น้องอาจจะยังนึกไม่ออกว่าทำไม ว่ามันหน้าตาเป็นยังไง ก็คือเหมือนมันไม่ได้ถามตรงๆอะ เช่นสมมติว่าน้องเทียบกับข้อสอบแบบอะไรแบบโรงเรียนแล้วกันน้องเรียนเนื้อหาอะไรบางอย่างมาแบบเทอมนึงแล้วน้องก็สอบปลายภาค มันก็จะตรงตามข้อสอบไปเป๊ะแล้วเนาะโจทย์ไอไอเนื้อหาที่มันสำคัญอ่ะมันจะไม่ได้ตรงตามข้อสอบไปเป๊ะมันจะเหมือนมันมันจะแฝงในโจทย์มันจะเป็นส่วนหนึ่งของโจทย์แต่ไม่ใช่ส่วนหลัก แต่เป็นส่วนหลักก็ได้แต่มันไม่ไม่มันไม่ใช่แบบถามตรงๆอ่ะ มันไม่ได้ถามให้แบบหาค่านี้ มันไม่ใช่ถามมันจะมันจะไม่ถามว่าแบบเอาค่านี้ไปแทนสูตรนะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่มันจะบอกว่าแบบโอเคให้หาค่านี้นะแล้วน้องต้องรู้เอง ว่ามันใช้วิธีนี้ ทำโจทย์ข้อนี้แล้วก็ใช้สูตรนี้ได้ทำอันนี้ อันนี้คือความยากแหละของแบบโจทย์พวกแบบพิสูจน์อะ แล้วก็จริงก็เติบโจทย์ตัวคำตอบด้วยของของในอสวนคือมันจะไม่ตรงไปตรงมามันจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่เสมอ แล้วก็มันก็จะมีเนื้อหาที่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เช่นแบบเนื้อหาบางอย่างเรียนในค่ายสวนหนึ่ง ก็อาจจะผ่านผ่านไป เพราะฉะนั้น ไอเดียหลักเลยคือถ้าเนื้อหามันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นนะแบบไอ้คำว่าสำคัญคือหมายถึงว่าสำคัญในแบบค่ายต่อๆไปนะ ค่ายต่อไปสมมติว่าน้องเรียนอะไรบางอย่างในค่ายสวนหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ในสวนสองเลย TMO สสทหนึ่งสสทสอง IMO มันไม่ค่อยได้ใช้ พี่บอกเลยว่ามีโอกาสสูงที่มันจะได้ออกข้อสอบในค่าย ซึ่งซึ่งมันดูแปลกใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่แปลกหรอกเพราะว่า เขาอยากวัดระดับเขาอยากวัดฝีมือของน้องไง อย่าลืมว่าข้อสอบท้ายค่ายมันคือการวัดศักยภาพของน้องเนาะเพราะฉะนั้น ถ้าไปเป็นเนื้อหาที่น้องจะไม่ได้เจออีกแล้วเขาก็จะรีบถามตอนนั้นเลย เดี๋ยวพี่จะบอกให้ว่ามันมีอะไรบ้าง ทีนี้ทำยังไงดีน้องถึงจะแบบ ประสบความสำเร็จในสวนคณิตศาสตร์เนาะ คืออย่างแรกคือน้องก็ต้องตั้งใจเรียน เออพี่อยากย้ำว่าแบบพี่พี่ไปเรียนเออน้องมาเรียนคอร์สของพี่อ่ะ พี่ก็จะควบคุมเนื้อหาสวนค่ายหนึ่งทั้งหมดเนาะแล้วก็อาจจะเสริมเทคนิคอะไรไปบ้าง แต่ว่ามันไม่ใช่เหตุผลที่น้องจะไม่ตั้งใจเรียนเลย ในค่ายในค่ายถึงแม้เนื้อหาอาจจะเหมือนกันเพราะอะไรเพราะโจทย์โจทย์มันอาจจะต่างกัน ถ้าน้องตั้งใจเรียนอ่ะน้องจะได้โจทย์มากกว่า ไม่ใช่ได้โจทย์มากกว่าสิได้ความรู้จากโจทย์มากกว่า เพราะว่าเทคนิคนี้มันมันต้องฝึกมันต้องปลูกฝัง พี่พูดเทคนิคนี้ไปน้องเชื่อดิน้องจำในข้อสอบไม่ได้หรอก เออ พี่เออหน้าแรกเลยอ่ะเนี่ยพี่เขียนเอกลักษณ์ที่คนรู้ไปเนี่ย น้องจำได้หมดไหม น้องน้องมองอันนี้อ่านท่อง ไม่น้องน้องพี่เชื่อว่าน้องจำไม่ได้หมดหรอกแบบทั้งครั้งแรกที่เจอ เออ เอกลักษณ์พวกนี้พี่จำได้หมดเพราะว่า หลายอย่างไปเจอในห้องสอบบ่อยเพราะฉะนั้นพี่ก็อยากให้น้องแบบเรียนด้วย เออ พี่ไม่อยากใช้คำว่าจำเพราะเพราะเพราะว่าจำ จำแล้วกันแต่แบบอย่าท่องอ่ะ พี่อยากให้น้องจำเอกลักษณ์พวกนี้ แบบเอาให้มันเข้าหัวโดย ไม่ผ่านการท่อง ผ่านผ่านการใช้ในโจทย์จริงๆเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าน้อง เออผ่านผ่านผ่านไปกับโจทย์อะ น้องจะไม่มีทางจำอะไรพวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นตั้งใจเรียนฟังที่ครูสอนเนาะอย่างนึงที่จะจะบอกว่าแบบการฟังครูสอนเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยเพราะว่าครูคนออกข้อสอบ <laughs> เพราะฉะนั้น พี่จะสอนเนื้อหาได้ แต่ว่า ใครคนออกข้อสอบครู เพราะฉะนั้นฟังครูไว้ว่าแบบอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญ เนาะมันเป็นประโยชน์กับเราอีกอย่างหนึ่งก็คือทำโจทย์ทำโจทย์ด้วยตัวเอง มันมีเอ่อ ทำโจทย์ด้วยตัวเอง ห้ามเปิดเฉลย เด็ดขาด เออทำไมบอกว่าห้ามเปิดเฉลยเด็ดขาด คือ โอเค ก็ไม่ได้เด็ดขาดหรอกเนาะคือถ้าน้องทำข้อหนึ่งมาแบบเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้ว เปิดเฉลยก็คง คงจะดีกว่า เอาจริง เอาจริงชั่วโมงสองชั่วโมงก็ ยิ่งน้องระดับสูงขึ้นไปมันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเวลาที่เยอะนะ เออข้อสอบ TMO ใช่ไหม ห้าข้อสี่ห้าข้อสี่ชั่วโมงครึ่ง สี่จุดห้าชั่วโมง ห้าข้อสี่ชั่วโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นน้องหารไปข้อหนึ่งก็เกือบเกือบชั่วโมงเนาะ IMO สามข้อ สี่ให้เวลาสี่ชั่วโมงครึ่ง หารไว้ก็ตกข้อละชั่วโมงครึ่ง ถ้าเป็นข้อง่ายๆหน่อยก็ใช้เวลาทำน้อยกว่านั้น ถ้าเป็นข้อยากหน่อยก็อาจจะใช้เวลาทำแบบ สองสามชั่วโมงก็ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าใช้เวลามากไปมันก็แล้วแต่ข้อเนาะแล้วก็แล้วแต่ความสามารถของเราด้วย แต่ว่าน้องต้องตอนน้องทำโจทย์อะ น้องต้องห้ามตัวเองไว้ว่าแบบห้ามเปิดเฉลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่น้องจะจำเทคนิคต่างๆอะที่พี่จะสอนในข้อเนี้ยโจทย์ในในคอร์สเนี้ยได้อะ ที่น้องการที่น้องจะจำเอกลักษณ์ต่างๆ การที่น้องจะจำเออสมบัติต่างๆอะไรพวกนี้ได้ มันดีกว่าที่น้องจะท่องมันแล้วน้อง ไม่มันดีกว่าที่มันดีกว่าที่น้องจะ เข้าใจมัน มากกว่าท่องมัน เพราะฉะนั้น พี่พี่บอกนะจากประสบการณ์ที่พี่ทำโจทย์มาเยอะอยู่ การทำโจทย์ด้วยตัวเองอะแล้วแบบการคิดออกด้วยตัวเองอะมันจะจำได้นานกว่าเออจำได้ขึ้นใจกว่า ทำได้เอง มันจะจำขึ้นใจกว่าเออท่านถ้า ถ้าครูน้องใจดีเขาก็จะแบบออกข้อสอบตรงกับที่เขาเคยสอนอะ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วโอเคในสวนหนึ่งกับสวนสองเขาอาจจะไม่คิดมากแหละเพราะแบบ ด้วยเหตุผลที่จุดประสงค์ข้อสอบท้ายค่ายคือการวัดความรู้น้องเนาะว่าแบบสิ่งที่ครูสอนไปในค่ายน้องเอาไปประยุกต์ใช้กับโจทย์ได้ไหม ครูเขาก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสมากอาจจะมีการแบบเออใช้ข้อสอบตรงกับที่เขาเคยสอนในค่ายบ้างอะไรประมาณนี้ แต่พอมันถึงแบบระดับแข่งขันจริงแล้วอะเช่น TMO อะ แล้วก็ IMO อะ แล้วก็สสวทหนึ่งสสวทสองด้วย เพราะว่ามันมันเป็นเริ่มเป็นค่ายที่จริงจังน้องกำลังจะคัดไปผู้แทนเขากำลังจะคัดผู้แทนประเทศแล้ว เขาก็ทำแบบเดียวกันไม่ได้แล้ว โจทย์จะ ใหม่เสมอ แล้วแล้วทีนี้น้องจะเจอทำน้องเจอโจทย์ที่ใหม่อะมัน น้องจะทำยังไงล่ะน้องก็ต้องเอาความรู้ประสบการณ์จากเทคนิค เทคนิคที่น้องเคยได้โจทย์เก่าๆเอามาใช้ไงดูว่าแบบอันไหนใช้ได้ อันนี้คือวิธีทำ โจทย์ ยากๆเนาะ แล้วไอ้เทคนิคพวกนี้น้องจะจำได้ไหมถ้าน้องแบบ โอเคเปิดเฉลยอ่านอ๋อข้อนี้มันใช้อย่างนี้แล้วก็ผ่านไปไม่ เพราะว่าในหัวเราอ่ะมันจะมีอะไรคิดอยู่เสมอว่าแบบ น้องน้องใช้อันนี้สมมติน้องเจอทำโจทย์ข้อหนึ่งนะน้องก็จะแบบโอเคลองใช้เทคนิคนี้ดีกว่าเพราะว่ามันเห็นอันนี้แล้วดูเหมือนจะใช้ได้ แล้วพอน้องสมมติน้องทำไปทำไปทำไม่ได้น้องก็จะรู้แล้วแบบโอเค เจออันนี้ไม่ได้หมายความว่าอย่างนี้ เจออย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าทำอย่างนี้ออกเนาะแต่แต่ในทางกลับกันถ้ามาทำออก น้องก็จะได้ไอเดียในหัวแล้วว่าแบบโอเคน้องเจออย่างนี้มันเลยน่าทำอย่างนี้แล้วมันออก สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น้องไม่ได้ เมื่อ น้อง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น้องไม่มีทางได้เลยถ้าน้องแบบทำ อ่านเฉลยอย่างเดียว เนาะเพราะฉะนั้น รูปแบบที่พี่จะสอนก็คือสมมติถ้าพี่ให้ปล่อยให้น้องทำโจทย์เองอะ พี่จะให้หิน พี่จะให้น้องทำสัก ช่วงหนึ่งก่อน แล้วพี่ก็จะหิน เสร็จแล้วพี่ก็จะปล่อยให้น้องทำอีกต่อแล้วก็เฉลย โอเคเนาะอันนี้อันนี้คือถ้าถ้าพี่จะปล่อยน้องทำโจทย์อะพี่จะให้ประมาณนี้เดี๋ยวพี่จะบอกว่าแบบโอเคให้ทำถึงเท่าไหร่แล้วให้ทำกี่นาทีแล้วให้คิดโอเคอันนี้อาจจะเป็นห้านาทีก็ได้อันนี้พี่มัวเลขเนาะเดี๋ยวมันแล้วแต่ข้อเดี๋ยวค่อยไปเจอโจทย์จริงๆกัน แล้วก็อาจจะให้ทำอีกแบบห้านาที ถ้าทำต่อได้ก็เฉลยละ ระบบนี้มันดีเพราะว่า บางทีน้องอาจจะแบบ ขาดข้อมูลที่สำคัญจริงๆอะเกี่ยวกับโจทย์ หรือไม่ก็แบบขาดเล็กๆขาดอะไรน้อยๆเกี่ยวกับโจทย์ การที่พี่ให้คิดมันอาจจะแบบไปเติมอะไรเล็กน้อยๆนั้นแล้วน้องต่อเองได้ หรือหรือ หรือถ้าน้องรู้อยู่แล้วถ้าน้องรู้คิดอยู่แล้วอย่างน้อยมันก็ทำให้น้องมั่นใจได้ว่าน้องมาถูกทาง อะไรแบบนี้ อันนี้เป็นระบบที่เขาใช้ส่วนใหญ่กันในค่ายเนาะเพื่อแบบให้น้องๆเขาให้ให้น้องๆทำโจทย์ได้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นเอาไปใช้ด้วยเนาะแบบสมมติถ้าน้องไปเจอในค่าย สมมติน้องเข้าค่ายไปน้องไป มีโจทย์ข้อหนึ่งน้องทำได้เรา มีเพื่อนมาขอเฉลยอย่าให้เฉลยเนาะอย่าให้เฉลยเพื่อนเขาเนาะ ให้หินก่อนถามว่าโอเคได้อะไรแล้วบ้าง แล้วก็ทำอะไรต่อได้มันจะประโยชน์กับเพื่อนมากกว่า และพี่เชื่อว่าถ้าน้องถ้าถ้าเพื่อนของน้องเขามีประสบการณ์ด้านนี้เขาก็จะทำแบบเดียวกันกับน้องด้วยในสอนอในค่ายสสวทกับไอ้หนึ่งกับสองเนี่ยพวกเนี้ยเขาทำอย่างนี้กันหมดเออ ไม่มีหรอกการเฉลยโจทย์ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นน้องตั้งใจเรียนนะ ไม่ใช่ไม่ใช่คอร์สพี่ทุกทุกอย่างเลยเออตั้งใจเรียนแล้วก็ทำโจทย์ด้วยตัวเอง หาโจทย์ด้วยตัวเองได้ยิ่งดีเนาะ สำคัญมากทำโจทย์ด้วยตัวเอง